ตอนนี้นะคะเราจะเอารถไปให้น้องนะคะ
ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็คือรถของน้องธันวานะคะ เป็นรถแมคโคร อุ
นี้เลย้
ย pop it มีแบบนี้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นแบบพวงกุญแจใช่ไหมลูกโอ้โห
ใช่ อยาก สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน นี่นะคะ วันนี้นะคะเราจะไปทำภารกิจเหมาของเหมือนเดิมใช่ไหมลูกเออเรานะคะจะไปเหมาของประจำเดือนกันยายนนะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพวกเราจะได้อะไรมาบ้างนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรามาถึงแล้ว อะไรคะเกลลี่อุ
นี้เลย้
ย pop it มีแบบนี้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นแบบพวงกุญแจใช่ไหมลูก โอ้โห
อยากได้
น่าเล่นมากเลย นี่นะคะมีหลายแบบนะ แต่เราเคยซื้อไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแต่พวงกุญแจใช่ไหมจ้าเหรอลูก โอเคใส่รถเลย ทุกคนแม่เกดอยากจะบอกว่าอันนี้นะคะแม่เกดเอาตังเกลลี่จ่ายนะคะ ไม่ใช่ตังคุณแม่นะคะ คือว่าแม่เกดจะให้น้องเกลลี่ทุกวันวันละห้าสิบบาทเนาะ ช่วยแม่เลี้ยงน้องกับล้างจานนะ แล้วน้องเกลลี่ก็เลยเก็บตังมาซื้อเองใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เออโอเค เดี๋ยวเราจะไปเหมาของกันนะไปะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะคะ ไปเลย
ตอนนี้นะคะเราจะเอารถไปให้น้องนะคะ
ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็คือรถของน้องธันวานะคะ เป็นรถแมคโคร
โอ
โอ้โห
้
เต็มรถเลยไปเดี๋ยวไปหาของอย่างอื่นต่อ ใช่ ไปเลย นี่นะคะ นี่เป็นรถเล็กๆนะคะ เฮ้ยมีมอเตอร์ไซค์ด้วยเกลลี่ดู น่ารัก
อุ้ยน่ารัก
<laughs> นี่นะคะ แล้วเราก็เดินมาจุดเดิมที่เราเคยมาในรอบครั้งก่อนนะคะ เรามาดูว่ามันจะมีอะไรใหม่ๆบ้างที่น่าซื้อนะ
อย่าซื้อมานะ อันนี้น้องธันวากลัว
<laughs> พี่ใหม่โดน ชนเต็มๆเลยนะคะ อันไหนคะ
อันนี้น้องธันวากลัว
โอ้น้องมากลัวใช่ไหม
น้องไม่ชอบ
อ่าใช่ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นโซนของเล่นนะคะ เดี๋ยวเราจะออกจากโซนของเล่นไปซื้อของใช้กันนะคะ ทุกคน
ได้แล้ว
ไปเดี๋ยวเราไปดูโซนของใช้กันบ้างว่ามีอะไรน่าซื้อบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ pop it เป็นพวงกุญแจนะคะ กับรถน้องธันวานะคะทุกคน
อันนี้สปินเนอร์
ใช่โอ้ของเล่นเยอะมาก ตอนนี้เราแวบมาที่แผนกเครื่องสำอางแล้วนะคะ
สับ
ใช่ไปเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะซื้ออะไรกันบ้างนะคะ
นั่นก็จะซื้อลิฟต์
อ่า ไปดูไปหาโซนลิฟต์เลยค่ะไปได้เลย
ตรงนู้น ตรงนี้นะคะลิฟต์
ไหนคะลิฟต์
ที่จริงอันนี้เกลลี่มีแล้วแต่ว่า
อ๋อ
มันหัก
มันหักใช่ไหมจะเอาเหรอ จะเอาใช่ไหมคะ
สีมันเข้มไปไหมคะแม่
สีมันเข้มไปใช่ไหมลูก หนูต้องใช้ลิปลิปมันค่ะของเด็กอ่ะไปเราไปหาตรงนู้นก่อน
เนี่ย มันแบบนี้
เออลิปมันอย่างนั้นใช้ได้ นี่นะคะพี่ใหม่ก็ยังไม่ได้สักอันเลยนะคะตอนนี้เกลลี่ได้ลิปแล้วนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะแยกกันหานะคะไปนี่แม่เกดได้นี่แล้วค่ะที่ทาตานะคะทุกคนนะเกลลี่ได้อะไร
นี่เกดดี้ก็จะเอานี้
อ๋อแชมพูกับที่อาบน้ำน้องใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอเค นี่
ของน้องธันวา
อันนี้ปรับผ้านุ่มของน้องของน้องเกลด้วยซื้ออะไรอีก
ใช่ แล้วก็เลยไปซื้อผงซักฟอก
ค่ะไปเลยอยู่ตรงนู้น ตอนนี้เกลลี่เริ่มหนักแล้วนะคะตัวเริ่มเอียงแล้ว
นี่นะคะตอนนี้เราได้ผงซักฟอกมาแล้ว
ใช่ ก็
เราไปซื้ออะไรต่อคะคุณแม่
ตอนนี้นะคะอยากจะบอกว่าเกลลี่เริ่มหนักนะคะก็เลยให้คุณแม่ถือให้นะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราจะไปดูโซนนู้นค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะไป
โอเคไปค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปจ่ายตังค์เพราะคุณแม่หนักมากแล้ว
เดี๋ยวแม่จะพาทุกคนไปเหมาของอีกนะคะทุกคน
<laughs> เราไปเหมาที่แมคโครกันนะคะ เหมาที่เดิมที่ประจำของเรา อันนี้ก็จะเป็นโซนพวกครีมล้างหน้านะคะ ตอนนี้คิดตังค์แล้ว
นี่ออกมาจากเครื่องสำอางแล้วเราก็มาที่ gift shop นะคะทุกคนดูดิตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ทรงผมนะคะ
อันนี้ที่เราขายนะคะ
เป็นไฮไลท์ใช่ไหมเอออันนี้แหละที่เราเคยขายนะคะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะไปเดินดูของต่อนะคะ
ใช่ที่เราขาย
นี่นะคะตรงนี้เป็นอะไรลูกที่คาดผมตามูตามิใช่ไหมคะ
คาดผม ใช่ค่ะ
นี่มีหลายแบบมากเลยนะคะทุกคนมีแบบเตรียมใส่วันฮาโลวีนด้วย นี่เยอะเลย ไปเดี๋ยวมีอะไรน่าซื้อเดี๋ยวคุณแม่จะซื้อนะคะ โอ้อันนี้แบบ
ซื้อไปเลยพี่เกดชอบทำหาย
เยอะๆเลยใช่ไหม ตอนนี้นะคะเรากำลังเลือกที่คาดผมนะคะทุกคนนี่ที่ร้านนี้มีหลายแบบมากเลยคือแบบเลือกไม่ถูกเลยอันนี้เวลาเราเราแต่งหน้าเนาะเราก็เอา คาดผมไว้นะคะไม่ให้ผมโดนเครื่องแต่งหน้าของเรานะ นี่เลือกได้หรือยัง
เนี่ยเป็ด
เลือกเป็ดใช่ไหมน้องเกดได้เอาอะไรคะ อ๋อโบเหรอลูกนี่ฝั่งนี้มีดอกไม้ด้วยนะคะเป็นดอกไม้ปลอมนะ น่ารักมาก
เอาหัวใจ
ดูแล้วแบบสดชื่นหัวใจใช่ไหมลูกโอเคไป ตอนนี้อยู่แผนกกิฟต์ค่ะ ว้าวนี่เลยค่ะเป็นแผงๆแพ็คๆแบบนี้เลยนะคะ อุ้ยอันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก
น่ารักมากเลย
ใช่หยิบเลยค่ะหนูจะเอาไหนคะ
เราจะเอาอันนี้
อันนี้คือรูปอะไรคะ
หัวใจ
หัวใจใช่ไหมโอ้หัวใจมันเหมือนเด็กอ่ะหนูเริ่มโตแล้วหนูเอาแบบ ที่มันสามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยไหม เนี่ยแบบเนี้ยโบอะไรเงี้ยลูกอันนั้นมันจะเป็นเด็กเกินนี่โบน่ารักดีเนาะ
อ๋อโอเค น่ารัก
ใช่ พี่ใหม่ได้อะไรหรือยังคะ <laughs> พี่ใหม่ยังเลือกไม่ได้เลยนะคะทุกคน ละอ่อนใช่ไหมคะ นี่ตอนนี้เรามาเลือกกิฟต์กันนะคะนี่ขายเป็นชุดอย่างนี้เลย
ก็มีแบบนี้
ใช่เกลลี่เลือกแบบนี้ใช่ไหมคะนี่ทุกคนเยอะมาก ไป เดี๋ยวเราก็จะเริ่มไปจ่ายเงินกันแล้วนะคะทุกคน นี่ตอนนี้เราจ่ายตังค์เสร็จแล้วนะคะ ขนของขึ้นค่ะ
เนี่ยคนถ่ายอะแม่เดี๋ยวถ่ายให้
ขนของค่ะขนของ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสรุปที่บ้านให้ดูนะคะ ว่าเราซื้ออะไรมาบ้างนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายเยอะ เพราะว่าคนคนก็พอมีอยู่นะคะ
มันก็ประมาณ
เรากลัวเนาะเราต้องรีบซื้อแล้วก็รีบกลับบ้านนะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูนะว่าเราซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ดูว่าเราได้อะไรมาบ้างในร้านนี้นะคะ
ตัวใหญ่
โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยอย่างแรกนะคะ น้องธันวาได้อะไรครับ
ตัวใหญ่
รถใหญ่เหรอแกะไหม แกะโอเคพี่ใหม่แกะให้น้องหน่อยนี่นะคะ วันนี้เราซื้อรถแมคโครมาให้น้องธันวาด้วยนะคะ โอเครถธันวา ได้รถหนึ่งคันนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกเกลลี่
มี pop it
อันนี้จะเป็นพวงกุญแจ pop it ใช่ไหมคะ
pop it จิ๋ว
นี่แต่เขาไม่ขายเป็นอันนะเขาขายมาเป็นแบบพวงแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
พวง
นี่เดี๋ยวเราจะเอาใส่ไว้ตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็น ตะกร้าใส่ของนะคะกล่องใส่ของของเกลลี่กับพี่ใหม่นะคะ ฟ้ากับชมพูนะคะ แล้วก็ได้ นี่เลยที่คาดผมใช่ไหมคะ
ของเกลลี่
แล้วอะไรอีก สร้อยนะคะ นี่น่ารักแล้วก็เครื่องเขียนนะคะ แล้วก็อะไรอีกลูก
โบ เอ้ยกิ๊บ
อ่า เป็นกิ๊บเป็นโบนะคะ แล้วก็อะไรอีกคะ
กระสร้อย
อ่าสร้อยสองชุดใช่ไหมคะ เพราะว่าเราจะซื้อเผื่อน้องดีไซน์ด้วยใช่ไหม
แล้วก็อันนี้ของพี่ใหม่
เออ นี่นะคะ
สองอันแล้วก็ต้มหูแบบหนีบนะคะ
ตรงหูแบบหนีบใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ได้เจาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อะไรอีกกิ๊บสร้อยเหมือนเดิมนะ
แล้วก็
แล้วก็มี
อันนี้
ที่ขัดนะคะ ที่คาดผมแบบ
อันนี้ของเกลลี่
แบบนี้นะฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง แล้วก็อันนี้นะคะเป็นเชชู่เปียกนะคะ
นี่เป็นหมา
คุณแม่ซื้อมาสองแพ็ค
หมา
นี่นะคะ ซื้อมาสองแพ็คแบบนี้เลย แล้วก็มาร์กหน้าของพี่ใหม่ใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรคะ
เป็นน้ำยาสระผม
น้ำยาสระผมครีมนวดนะคะ แล้วก็มีโบนะคะ
แล้วก็นี่ที่คาดผม
ที่คาดผมเป็นแพ็คใช่ไหมคะ แล้วก็อันนู้นเลยนั่นเป็นโบ
ใช่ ก็อี
ใช่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีของใช้ในครัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของเกลลี่นะคะ มีของใช้เกลลี่กับน้องธันวานะคะ ทุกคนนี่จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็มีแฟบมีน้ำยาล้างจานนะคะ แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ที่ใส่ของนะคะ ทุกคนวาก็กำลังเล่นรถอยู่ใช่ไหมนี่ ชอบไหมชอบไหม ชอบ <laughs> และนี่นะคะก็เป็นการไปเหมาของที่ร้านร้านส่งนะคะของของร้านเป่าเปาจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ทุกคนนี่ของที่เราได้มาแล้วนะ
เยอะมากมาก
เยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย